ก็โดยหลักการแล้วผมเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับ เรื่องระบายไอ นะครับ ไม่ขัดศรัทธาแน่นอนนะครับ เอาฝาเดิมออก อันนี้ฝาใหม่ อันนี้ฝาเดิมนะครับ นี่ครับ ใส่ฝาใหม่เข้าไป ดียังไงเราเป็นผู้ใช้ นะครับ มันมีสองชั้นนะครับ ชั้นบนกับชั้นล่าง สวัสดีครับช่างอัง
ครับ
วันนั้นผมเอารีโวมาใส่ฝาระบายไอ
ครับ
ก็ รู้ว่ามันน่าจะต้องใช้นะครับ เลยสั่ง Honda City มาฝาไม่เหมือนกันเลยครับ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน มันจะเป็นเรื่องของเกลียว
ครับ
กับระยะ ของเกลียวครับ
อ๋อครับครับครับเราเดี๋ยวผมจะไปใส่เองนะครับที่
ครับ
Honda City
ครับ
พูดคุณสมบัติอีกทีหนึ่ง ระบายไอ แรงดัน
ได้ถึง30%
ได้ถึง 30% เลย
ครับ
แรงดันในบนฝาวาล์วมีแรงดันเหรอ
มีครับมี มันก็มาจากที่เพลาข้อเหวี่ยงมันหมุน คล้ายๆพัดลมอะครับ หมุนปุ๊บมันก็เกิดแรงการหมุนวนของอากาศ
ครับครับปกติสายระบายไอเนี่ยเขาก็จะมาต่อ
ครับ
ออกมาอยู่แล้วจากฝาวาล์ว
ครับ
รถทุกคันมี
รถทุกคัน
ไอ้ซีวิคผมก็มีซีวิคผมก็มีแต่ไปต่อเข้ากับ
มีใช่ครับ ถ้าเป็นเทอร์โบก็คือ
กอง อากาศ
ถ้าเป็นเทอร์โบก็ส่วนใหญ่เลี้ยงเข้าหน้าเทอร์โบหมดนะครับเพียงแต่ว่าบางยี่ห้ออาจจะ ใกล้กรองอากาศมากหน่อย
ถ้าเป็นซิตี้หรือว่ารถที่มีเทอร์โบก็คือเลี้ยงหน้าใบเทอร์โบ
ครับ
ใช่ไหมครับแต่อย่างถ้าเป็น Civic Dimension ปี 2000 ของผมเนี่ย ผมเห็นในสายเนี้ย มันไปต่อตรงข้างบนกองอันนี้กองใช่ไหมดูดขึ้นมามันจะต่อแถวๆเนี้ย
ครับ ครับ
ออกเข้าไปพูดง่ายๆมันก็ต้องระบายไอเหมือนกันหมด
ใช่ครับ
โอ้นะครับถ้าสมมติไอมันไม่ได้ระบายเกิดอะไรขึ้นครับรถใหม่ๆผมไม่เห็นก็ต้องซีเรียสไอ้ ฝาเฝอแบบนี้เลย
ก็จริงๆผู้ผลิตเขาก็คำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าบางทีเราอาจจะเป็นคนเท้าหนัก
ใช่เนี่ยเราต้อง
ขับเร็วนิดนึงรถใช้รอบนิดนึง หรือว่าไป remap มาเท้าหนักด้วย
นี้ก็ต้องบอกว่าคนที่เท้าอยู่ในมาตรฐาน
แรงดันมันก็จะสูงขึ้นนะ
เท้าอยู่ในมาตรฐานไม่ต้องซีเรียสตรงนี้ก็ได้ผมพูดอย่างนี้ถูกไหมเพราะมันมีคนคัดค้านบอกว่าไม่เห็นจำเป็นเลย
ใช่ครับ
คำว่ามาตรฐานหมายความว่าขับ90 100อยุธยาอ่างทองกรุงเทพ ชิวๆ
ครับ
และอย่างผมเนี่ย120 130 140มันมาตรฐานไหม ไม่มาก ก็เขาก็จะบอกว่าเหนือมาตรฐาน ก็วิ่งเร็ว
ใช่ครับ ครับ
วิ่งเร็วรถวิ่งเร็วนี้ มีแรงดันมากขึ้นกว่ารถวิ่งช้าไหม
ก็รอบยิ่งสูงมันก็แรงดันก็จะเยอะขึ้นเรื่อย
อ๋อครับครับอย่าตาเหลือกใส่ผมดิเพราะว่าผมไม่รู้ <laughs> <laughs> เพราะว่าผมถามนี่ผมถามแบบเผื่อประชาชนที่ไม่รู้ด้วยนะ อ๋อรถรอบยิ่งสูง
ก็เผื่อ
ยิ่งเหยียบตะบี้ตะบัน150 160
รถบางรุ่นเนี่ยครับบางรุ่นที่เขาว่า ไอระบายมันรุนแรงเหลือเกิน
อ่า
เห็นแล้วไม่สบายใจ
อ่า
ก็ใส่ได้ครับ
มีผมเคยยืมป้ายแดงฟอร์ดของโชว์รูมมา test 2.0 bi-turbo ยืมมาปุ๊บจอดที่บ้านไม่ต้องหรอกยืมจากโชว์รูมขับออกมาสักประมาณสักไม่กี่กิโลอ่ะดึงก้านชัก น้ำมันเครื่องไอกระทุ้งเลย
ก็
อันนั้นมันแรงตั้งแต่ป้ายแดงเนี่ยนะ
เขาก็คิดว่าเขาก็ออกแบบมาอย่างนั้นอยู่แล้วไงครับ
อ๋อครับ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 
หมายถึงว่าถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจหรือคิดว่าแบบ อยากลดภาระของซีลข้อเหวี่ยงซีลคอหน้าซีลคอหลังซีลฝาวาล์วเพื่อไม่ให้มันมีแรงดันน้อยลงมาหน่อยนึง
อ๋อ ผู้ที่บอกว่าลดภาระของไอ้พวกนี้ก็หมายความว่า เวลามันมีไอออกมามีแรงดันออกมาเนี่ยนะครับมันต้องหาทางออก
มันน้ำประปาเลยครับ
อ๋อครับครับครับ
ถ้ามันไม่มีที่ไปมันก็ดันตรงไหนมันดันได้มันก็ดันหมดแหละครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ตรงไหนมันแพ้ก่อนมันก็หลวกตรงนั้นนะครับ
อ๋อโอเคตรงไหนแพ้ก่อนรั่วตรงนั้นเพราะฉะนั้น
ก็คือถ้าเป็นรถยนต์ก็เป็นพวกซีลยาง
ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนาะ สรุปว่า ใครไม่สบายใจก็ไม่ต้องใส่ใครส่วนใหญ่คนที่ใส่เขารู้อยู่แล้ว นะครับรู้อยู่แล้วเขาต้องการระบายไออย่างผมเนี่ยรถ
ใช่ครับ
remap นะครับแล้วก็สายดันดอย สายดันดอยใช้รอบไหมใช้แรงบิด
ใช้ครับใช้อยู่แล้วครับใช้รอบอยู่แล้วครับ
นะครับไม่ ซ้ำ มันก็ต้องตะบี้ตะบันขึ้นไปให้ได้
ใช่ครับ
นะครับขึ้นไปประเทศลาวในภาคเหนือไปเชียงรายไปแม่ฮ่องสอน ทุกอย่างสายดันดอยใช้รอบ
คนที่เล่นรถตั้งแต่รถรุ่นเก่าๆมามีเทอร์โบนี่มาใช้รถรุ่นสมัยใหม่นี่ส่วนใหญ่ใส่กันหมดครับ
ครับผมครับครับ
เพราะเขารู้กันดี
อ่ะโอเคผมก็ไม่อยากจะ เขาเรียกอะไรต่อล้อต่อเถียงกับคนที่บอกว่ามันไม่จำเป็นกับมาตรฐานที่มีจากโรงงานอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับอ่ะเท่ากับอันนี้ผมสั่งอีกอันหนึ่งนะครับไปใส่ Honda City 1.0 Turbo ไอ้ตัวนั้นนี่ ร้อนตับแลบเลยนะ ไม่รู้นะมันเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับแต่ร้อน
ร้อนแน่นอน
อย่าง BM นี่ถ้า BMW ผมไม่มี
เออสามารถทำที่ การวัดน้ำมันเครื่องได้
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้จะฝากไปใส่ Honda City ผมนะ โอเคนะครับของ fastex เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับตอนขับไปเมืองจีนนะขับไปประเทศลาวอ่ะตอนนี้ ฝากไว้ใส่ขอบคุณช่างอามมากครับ
ครับสวัสดีครับ
เอานะครับถึงบ้านผมก็ เอา Honda City ฝาเดิมออก ก็โดยหลักการแล้วผมเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับเรื่องระบายไอ นะครับ ไม่ขัดศรัทธาแน่นอนนะครับ เอาฝาเดิมออกอันนี้ฝาใหม่ อันนี้ฝาเดิมนะครับ นี่ครับ ใส่ฝาใหม่เข้าไป ดียังไงเราเป็นผู้ใช้ นะครับมันมี2ชั้นนะครับชั้นบนกับชั้นล่าง เดี๋ยวให้ดูกัน ถอดฝามาก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับมันมีชั้นบนชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวน้ำมันมันก็จะมาเต็มตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีรูคัดไอเห็นไหมครับไอรูจุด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 ข้างบนเนี่ยนะ นี่ครับรูระบายไอ นะ ก็ พูดง่ายๆเอาไอออกจากฝาวาล์ว นะอันนี้เป็นแบบตรงกับ Honda City 1.0 Turbo รุ่นนี้ ยุทธจักรรู้อยู่แล้ว น้ำร้อนน้ำมันเครื่องร้อนนะครับน้ำนี่105 106 107องศาเซลเซียส นะครับ ร้อนไม่ร้อนดูสิครับ พืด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 รอเลย ใส่ฝาชั้นแรกเข้าไปครับนี่ครับ นี่นะ ก็พอตึงมือเท่านั้นนะครับไม่ใช่ ปิดอันนี้ ใส่เข้าไป หัวแรงขึ้นเลยยัง <laughs> ของพวกนี้นะครับแล้วแต่ศรัทธา แต่เราเชื่อมั่นว่าหลักการมันเป็นไปได้เราก็ใส่นะครับใครไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะครับ